สถานีวิทยุเสียงสันติ ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ 0819153786 เสนอบทความพิเศษโดย อาจารย์อามีน มูซาอันนัดวี
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความจำเริญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ประสบกับพี่น้องผู้ติดตามรายการทุกท่านนะครับพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับเรา พยายามที่จะสร้างสรรค์สิ่งดีๆหรือว่าใฝ่หาริสกีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ที่มนุษย์นะครับมักจะมองกัน ที่ว่ามองกันเลยทีเดียวนะครับ ตื่นเช้ามาเนี่ยต้องมีริสกีนะฮะหรือว่าคิดว่าจะหาริสกีตรงไหนบางคนคิดไปตั้งเมื่อคืนนะครับก่อนจะนอนหลับนี่ก็คิดเรื่องของริสกี ทำยังไงให้มีริสกีที่มากขึ้นนะครับ และก็ส่วนใหญ่คำว่าริสกีก็จะมองไปเรื่องทรัพย์สินเงินทองมากกว่า แต่ลืมไปว่าเรื่องของ ชีวิตความเป็นอยู่นะครับหรือแม้กระทั่งการที่เราได้ลืมตามาอีกวันหนึ่งเนี่ย นะครับตรงนี้นี่เราไม่ได้มองแล้วก็ลืมไป ก็จะมุ่งไปเรื่องของ <coughs> ทรัพย์สินเงินทอง มีเงินใช้นะครับ ค่าใช้จ่ายต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยบางคนบอกว่าจะเอาลมหายใจไปจ่ายค่าใช้จ่ายก็ไม่ได้ <laughs> ริสกีตรงไหน <coughs> จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นวัฏจักรมันเป็นองค์ประกอบอย่างหนึ่งนะที่เรามีลมหายใจก็จะมีกำลังวังชาในการที่จะ ไปหาริสกีหาปัจจัยต่างๆครับที่เรียก นะเพราะว่าคนเราเวลา เช้าวันใหม่แล้วคงจะมีใครนั่งนอนอยู่กับบ้านนะครับหรือว่ารอริสกีมาแต่เขาจะขนขวาย นะครับแล้วก็ออกไปเพื่อจะให้ริสกีกลับมานะอันนี้คือลักษณะหนึ่งของ มนุษย์ทุกวันนี้นะครับ แล้วก็ทำให้เห็นว่าทุกคนก็จะต้องมีการกระตือรือร้นไม่ว่าจะเป็น เอาเป็นเด็กก็ต้องไปโรงเรียนก่อนนะครับในโรงเรียนอันนี้ก็เป็นริสกีนะไปโรงเรียนไปหาริสกีคือความรู้นะครับไปหาความรู้หาริสกีหาความเข้าใจกลับมานะความรู้นี่อาจจะเป็นใหม่ๆมาบอกที่บ้านนะครับหลายๆเรื่องหรือว่าก็จะความรู้เพิ่มขึ้นก็มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเห็นไหมครับ หรือว่าออกไป ทำงานนะครับทำงานก็ไปหาริสกีเหมือนกันนะครับ นะหรือว่าเราไปพบปะพี่น้องเรานะครับและอาจจะได้ริสกีกลับมา เรื่องนะฮะนั้นเพราะฉะนั้นเรื่องของการริสกีเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ เราต้องมีการขนขวายและมีความพยายามนะครับจะทำให้เรารู้สึกว่าเกิดมาเป็นคนอย่าอยู่เฉยๆบางคนบอกว่าฉันอยากอยู่เฉยๆนะครับเพื่อจะได้ไม่ทำบาปเมื่อก็ไม่ทำความดีอะไรเลยพอวันกิยามะห์เนี่ยเขาจะยืนตรงกลางตาชั่งนะครับความดีก็ไม่ไปความชั่วก็ไม่มานะซึ่งเป็นไปไม่ได้นะครับคนที่ไม่ทำอะไรเลยเนี่ยในหลักการของศาสนาอิสลามเนี่ยนะครับบอกว่าเนี่ยคือความผิดนะครับไม่ทำอะไรเลย ชั่วก็ไม่ทำดีก็ไม่ทำนะครับการที่เราอยู่เฉยๆเนี่ยเป็นความผิดนะเป็นความชั่วไปแล้วนะครับ เพราะเกิดมาทำไมไม่ทำอะไรเลยนะฮะแต่นั่นไม่แย่บางคนบอกว่าเกิดมาแล้วต้องทำชั่วนะถ้าไม่ทำชั่วนะก็ผมไม่ใช่คน อันนี้ก็ผิดอีกนะครับถ้าเราเกิดมาแล้วไม่ทำความชั่วมันดีไหมล่ะมันดีมาก แต่มันคงไม่มี นะครับ ไม่มีที่ใครจะไม่ทำแต่ว่ามากน้อยนะครับหรือว่า บาปใหญ่ทั้งหลายไม่ทำนะครับอาจจะมีบาปเล็กๆนะฮะหรือว่าอาจจะพลาดท่าไปชัยฏอนนี่มันเยอะก็ลากเราลงนะครับไปในบาปใหญ่บ้าง นะฮะแต่ก็กลับมาทันนะครับรีบขึ้นมาจาก หลุมจากบ่อทั้งหลายแล้วก็มาทำความดีแก้ไขเตาบ้าตัวอะไรต่ออะไรนี่นะครับนั่นคือมุมหนึ่งที่อยากจะบอกว่าการหาริสกีนะครับจากการที่เราเป็นมนุษย์เนี่ย นั่นก็คือสิ่งหนึ่งที่เราจะได้จากลูกหลานของเรา มนุษย์เนี่ยเกิดมาเป็นคนเนี่ยนะครับการเป็นคนเนี่ยมันไม่บอกทำคนมันทำยากนะ แต่ทำคนให้เป็นคนเนี่ยนะไอ้ทำคนเนี่ยมันง่ายแต่ทำคนให้เป็นคนเนี่ยมันยาก ใช่ไหมครับ วันนี้เนี่ยเราก็ส่วนใหญ่ไม่ค่อยจะได้ดูลูกหลานของเรา ก็มีลูกหลานทำคน มีฮะหนึ่งคนสองคนหัวปีท้ายปีแต่ว่าการที่เราจะดูแลเอาใจใส่ลูกหลานเนี่ยไม่ดูแลเอาใจใส่ นะครับก็คิดว่าให้ริสกีอย่างเดียวหาตังค์มาได้ก็ให้บางคนก็บอกว่าเช้ามาก็วางไว้ตรงหน้า ลูกก็ยังไม่ตื่นพ่อก็ไปทำงานแม่ไปทำงานกลับมานะครับลูกก็หลับแล้วกว่าจะกลับมาก็มืดอีกนะครับอย่างเงี้ยก็ไม่เจอกัน เมื่อไม่เจอกันการอบรมการดูแลการเอาใจใส่ทั้งหลายเนี่ยมันไม่เกิดขึ้นกับชีวิตของมุสลิมผู้ศรัทธาต่อพระผู้เป็นเจ้าใช่ไหมครับ นี่คือมุมหนึ่งที่อยากจะบอกว่ามันเป็นส่วนที่ทำให้เราทั้งหลายต้องคิดนะครับว่าการที่เรามีลูกมีหลานเนี่ยเป็นริสกีแน่นอนบางคนเนี่ยขอนะอยากได้ลูกหลานนะครับ เพราะว่าเราฟังแล้วบอกริสกีก็อยากมีริสกีก็ขอดุอานะครับ ทำเท่าไหร่ก็ไม่ได้ นี่คือสิ่งหนึ่งเพราะบางคนบอกว่ามันเป็นเหตุและเป็นผลนะครับดุนยานี่เป็นเหตุและเป็นผล กินต้องอิ่มอย่างที่ว่านะ ปวดท้องก็ไปเข้าห้องน้ำก็หายอะไรอย่างเงี้ยนะทำนองนี้นะแต่เรื่องนี้นะครับเรื่องสำคัญของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่บอกว่าเรามีครอบครัวแล้วแต่ทำไมไม่มีลูก แม้ว่าจะทำกันขนาดไหนก็ตามก็ไม่มีลูกเหตุเป็นเพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นี่ถ้าเราย้อนกลับไปตรงนี้เราจะเข้าใจนะว่าเรามีพระผู้เป็นเจ้าที่เป็นผู้ให้การมีลูกหลานไม่นึกว่าจะมีได้เอง นะครับทำเองก็ไม่ได้ นะฮะอย่างนี้บางคนก็ไปทำ กริป ไปทำอะไรหลอดแก้วนะครับไอ้สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยแม้ว่าจะทำแล้วก็ให้มีปฏิสนธิแล้วอย่างน้อยต้องเป่าเข้าไปในครรภ์ของมารดาอยู่นั่นแหละครับไม่ใช่จะอยู่ในหลอดแก้วแล้วเติบโตมามีวิญญาณวิ่งได้นะอันนี้คงไม่ใช่เพราะอิสลามเนี่ยเขาสอนไปแล้วว่าอัลลอฮ์จะเป่าวิญญาณในครรภ์ของมารดานะครับนี่คือมุมหนึ่งที่เราจะเข้าใจว่าริสกีที่ได้มานั้นเราจะมีในเรื่องของลูกหลานของเราอย่างไรนะครับข้างหน้าเราจะกลับมาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งครับวะบิลลาฮิตอฟิกวะนิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์อามีน มูซาอันนัดวี
ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลาม เสียงสันติคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา รับชมรายการย้อนหลังใน YouTube ค้นหาชื่อมุสลิมออนแอร์ขอเชิญร่วมบริจาคผ่านธนาคารอิสลามเลขที่บัญชี 034-1-14779-6 ชื่อบัญชี มูลนิธิอันซอรเพื่อวิทยุเสียงสันติ ขอขอบคุณยอดบริจาค สนับสนุนการทำงานของสถานีวิทยุเสียงอิสลาม ขออัลลอฮ์ทรงตอบแทนคุณงามความดีของพี่น้องอย่างครบถ้วน อามีน